อะ
เอ่อ
อะไรน้ำมันหมดเหรอ
บาเดบาบันโน
อย่าบอกนะ
สะอีวะ
อย่าบอกนะ สตาร์ทไม่ติดด้วย
สักหน่อยสักหน่อย
โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox Untitled Trip Alpha นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมเอ่อพัฒนา อาทัส ว่าชื่อเขาเนี่ย เพราะว่า Dusty Trip สร้างจริงๆคือคน ครับ ลองเล่นเลย
มีแผ่นซีดีว่ะ
ฮะมีแผ่นซีดีด้วยเหรอ
ไอ้ จะต่อยน้องนะเว้ย
<laughs>
มันเขาปิดเปิดเขาเปิดมันปิดนะแล้วก็พยายามใส่ช่วยกันใส่
ฮะ
เดี๋ยวเด็กเขา
เออใช่
เฮ้ย
ใส่ไม่ได้อ่ะ ไอ้ไอ้แผ่นอ๋อมาอ่านเราอาจจะได้เพลงฟรีก็ได้นะเพื่อนเดี๋ยวนะ วาร์ปนี่ไงก็แค่นี้
เอา
เอา มันก็ง่ายๆนะ
เอาเปิดไป อะไรก็ เขาเป็นตัวทอแมนอยู่อย่ามาห้าม
โอ้ยมันติดแขนธันวาดึงออกไม่ได้
อ้าโอเคมันใช้ชีวิตลำบาก
ปึ๊บ
มันใช้ชีวิตลำบากโอ้
เขาเขาไม่คิดว่ามันจะตีกันได้จริงๆ
นี่ไงเราใส่แผ่นซีดีเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ในนี้
มันปวด
อ๋อเขาเข้าใจแล้วมันใช้ชีวิตลำบาก
ใช่
ทำไม เอฟ พี เอส ตก อ่ะโอ้เลื่อนขึ้นอยู่นิดนึงเลื่อนขึ้นอยู่นิดนึง
ของ
มันละเอียดเหรอมั้ง
เอาดิไง
<laughs> เออเนี่ยลื่นลื่นลื่นขึ้นแล้ว เออเนี่ยเติมน้ำมัน ปุ๊บ
บัตรเครดิตใครอ่ะ นู่หยิบบัตรเครดิตใคร
ไม่รู้อะไรอะ
ก็เติม
หาที่วางแบตเตอรี่
อ๋อ
ขวานอีกแล้ว
โอ้
แบตเตอรี่สำรองหรือเปล่าเอาติดไว้ก่อน
ขวานขวานเราติดรถไว้แล้วกัน
ติดไว้ติดไว้ แล้วไว้ก่อนนะ
ติดรถ กดเซตทุกอย่าง ไฟพ่นตรงเตง
<laughs>
ไฟห้อยตรงตีง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองขัดรถให้มันสวยดีกว่า
เปิดไฟเปิดไฟไงวะ
มีของกินเนี่ย
ขัดที่ขัดรถอันไหนอ๋ออันนี้
อันนี้เหรอ หรือเจอขนมปังฝรั่งเศส
How to วิธีเปิดไฟ
เอ๊ะ ทำไมมันไม่สะอาดอ่ะ เอ๊ะ
โคตรสว่างเลยเว้ยไฟฉายเออนี่ไงไฟหน้ารถ
โอ๊ยทำไมไม่สว่างเอ้ยทำไมมัน
เราปิดเราปิดช่องน้ำมันยังไงอะ
สะอาด เออ
สี่ลิตรมันจะพอเหรอ
ทำเหมือน มันมันมีแค่นี้
มันอาจจะกิน น้ำมันน้ำมันไม่เยอะเหมือนครีมนั้น
ใช่โอ้ยโอ้ยมันถูเยอะไปแล้วมันยังไม่สะอาดเลย
เกมนั้นมันกินเยอะแบบทุเรศเลยนะ
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วย
เปิดไฟอันนี้เปิดไฟลงรถเรา อ่ะ
ไม่ขัดรถอ่ะ
ได้ไหม
ต้องขัดหลายทีมาก สะบัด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  เริ่มหายแล้ว
เอ๊ะ
เริ่มสาดแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไหน
สตาร์ทว่ะ
กด R ได้ไหม
มาแล้ว
เออทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนะเขาลองสตาร์ทดูหน่อย
ไม่เสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันต้อง
แล้วก็ไปถอดแล้วก็ไปถอดที่นั่งเฉยเลย
ไม่เหรอ
เอ้า <laughs> ไปถอดที่นั่ง
นี่ไงลองสตาร์ทดูหน่อย
ลองดูลองดู
ได้ไหมล่ะ
ได้ เป็นไรอ่ะ
เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
มันเหมือนเครื่องมันไม่หล่อลื่นอ่ะ
แบตเตอรี่ลดหรือเปล่า
เอออาจจะอ๋อใช่การสตาร์ทต้องใช้แบตเตอรี่รถ
เออว่ะ
แล้วเราไม่ใส่
โอ้นี่ไงวางได้โอ้แบตเตอรี่ ไม่มีแบตเตอรี่จะขับรถยังไงล่ะ
เป็นลำโพงอ่ะลำโพง
เออ เออพอดีแผ่นซีดี
ไอ้หัว
มันคงไม่เกี่ยวกับรถหรอกมั้ง ไม่เป็นไรแหลกแหลกเขาทนไหมมันมันอุ้ยสาดแล้ว
ลองดู
โอ้อ๋อมันต้องถูนานนิดนึงเหรอ
อ่า
ลองหน่อย
ฮะ
เขาลองหน่อย
ที่มันได้
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยไปไปกัน
การเอาทำไมที่นั่งไม่มีอ่ะ
ไปที่นั่งไหน
ชวาคือ ถ้าเกิดมันตามอาดาติจีบช่วงเบต้าชนมันแหลกเพราะฉะนั้น เขา อันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยก็ได้ที่เขาไว้ใจเพื่อน
เราว่ามันมันไม่แหลกนะเราว่า
ที่นั่งที่นั่งหายไปไหนวะ
นั่นดิ
ไม่รู้อ่ะ
นั่งข้างหลังเอาก็ได้
อุตส่าห์สตาร์ทรถได้ โอ้
ประตูรถเปิดไม่ได้
ไม่ใช่มันมันเออ
ทะลุเข้ามาอย่างนี้แหละ
ทะลุเลยทะลุ ไป
ขวาแล้วตรงนี้
อุ้ย อู
โอ้
้
ย
เปลี่ยนกดตัววีได้กดตัววีได้
เดี๋ยว
อ๋อเปลี่ยนมุมมอง
สวยสวยชอบชอบชอบ อ่า ปรับกับมันมี
ไม่ควรกดตัว คิว ดิ
อ๋อคิวซูเหมือนกัน
แล้วดูตาเราดิ
เอ๊ะ
สู้แบบไงเพื่อน
โฟกัสคือการโฟกัส การโฟกัส
ขับชนเลยมัน
แล้วชนแล้วมันแหลกคือเขาจะร้อนมากเขาพูดจริงๆเออ
ฮะ
เออ
อะไรน้ำมันหมดเหรอ
น้ำมัน บาเดบาบันโน
อย่าบอกนะ
จะอีวะ
อย่าบอกนะ
น้ำมันหมด
สตาร์ทไม่ติดด้วยจะ
สักหน่อยสักหน่อย
อันนั้นคืออะไร
ร้อนเลยได้ไหม
ที่ของว่ะ
อุ้ยอุ้ยมีซอมบอยอยู่ด้วย
เฮ้ย อุ้ย มันมันมันจะเป็นเอ่อป่า
ซอมบอยแบบสมจริงกว่าเดิมวะ
เออแต่ว่ามันมันแบบมันดูสยองมากขึ้นนะ
สลามอะลัยกุมโอ้
โอ้ยเสียงเสียง
สลามอะลัยกุม
โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง โอ้ยเสียงยังกว่าเสียงยังกว่ากอริลลา
มาเลมาเลกุมมาเลกุมสลัน
เสียง
ไม่บักด้วยไง
โอ้โห โอ้ย โอ้ย เสียงยังกว่ากอริลลา
เอไอเอา
โอ้ย เอ ไอ เอามาถอก
เฮ้ย
โอ้ยกระโดดกระโดดหลักกระโดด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 
อาวุธโอ้ยเชดเบลโอ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ไหว ไม่ไหว
ไอเอามาถกเอไอเอามาถก
ไม่ไหวอะ เฮ้ยระเบิด
เขาไม่รู้เขาถือมา
เอ้าเฮ้ย มาทำเลย
มันจุดมันจุดไม่ได้มันจุดไม่ได้ไปไป
อาตมา
มันมีเพื่อนลูกชายคนหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนร่วมทางคนนึงไม่เป็นไรหรอก
ทำไมจะ ถนนวะ
อะ
อู้รถรถรถสายสายสายมากเขาจะอ้วก
อุ้ย
เล่นมุมมองบุคคลที่สาม แค่เริ่มมาก็จะตายแล้ว
มองเนี่ย ใช่
ทำไมยากเกิด
จะไม่ไหว
ทำไมหญ้ามัน
ทำไม
เอ๊ะทำไมย่ามาอยู่ตรงนี้แต่เราน่าจะห้ามโดนปะ
โตเร็วจังวะ หญ้ามันโตเร็ว
น่าจะห้ามโดนมันไม่มีเมตรบอกด้วยว่าเราถึงไหน
เขาโดนรถระเบิดไม่ใช่นะ โดนหญ้ารถระเบิด
จังหวัดเราตายแล้วตายเลย
โอเคครับถ้าเกิดเราตายคลิปนี้จบ ถ้าเกิดผมตายคลิปนี้จบเลยนะไม่มีต่อรองอะไรทั้งนั้น
ตรงไป เรื่อยๆผู้ชมตรงไปเรื่อยๆ
Very go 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 เรื่อย
อูแหลกอูแหลกอูบายพีซี
มันมันเริ่มไม่แหลกแล้วนะ
ของเขาเหลือสิบเอ็ดเฟรมอ่ะ
ของเขาเหลือจากเบ็ด
นี่อะไรอ่ะ
บอก
คืออะไร
มันมีข้าวปลูก
มัน อันนี้อาฟาคิ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เขาไม่ได้ตอบ
เฮ้ย ที่ไว้แล้ว
ประเด็น
ถ้ามีซอมบี้เขาไม่แวะถ้ามีซอมบี้เขาไม่แวะ
ร้านร้านร้านสินค้า
โกดัง
ดังก็ดังจริงด้วย
เขาดัง
เสียบ โกดังแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นไม่รู้จัก
ไป ลงกัน
ไป เดี๋ยวให้เสียงแตกคนแรกเขาแหละ
ว้า
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
ปิดปิดรถก่อน
วายปิดขังด้วยวะ
อ้าว
เดี๋ยวเราต้องโวยอยู่
โอ้โห
เลือดเขาครึ่งหลอดเลยพอปิดประตูอัดหน้าเขาก็เจ็บด้วยเมื่อกี้
อุ้ย
เออ
สวยแล้ว
แล้วใช่ยืนใช่ไม่เป็นไรเขาล่อให้อยู่ในนั้น
เฮ้ยเรามีโอ้โหมีมีทุกอย่างเลย
เอ้ย
เรา
ใส่ทุกอย่างเลย
โอ้โห
ได้ได้ได้นะเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
เออ
โอ้
เราทำอะไรได้บ้างอะ เป็นพันเจอร์แมนได้ไหม
จีส
ทำไมทำไม
เอาไม้ดูส้วมไปสู้มัน
เออนี่อันอันอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำไม
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ทน
ฮะ แมวแมวทอม เออเออสวยแล้ว
ฮัลโหล
สวยแล้วออกไปทุกคน โอ๊ย โอ้เปิดประตูดีๆ
เนื้อโดนผักไม่เป็นไรโอเคกินอิ่มแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วโอ้ เอ๊ะ
โอ้โน
โอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น วนวน โอ้โอ้ โอ้ยมันยากกว่าไอ้ของอาร์ตตีทิปของอีก
ดีกว่าอีลินเขารู้สึกว่า
เพื่อนร่วมทางมาคนนึงไม่เป็นไรหรอก
ของอีลินง่ายขึ้นด้วย ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนลองท
เพื่อนร่วมทาง อุ้ยคำรามใหญ่เลย และ
อุ้ยอะไรอีกแล้วนะ
ำอย่าอย่าไอ้นี่ไม่น่าแวะ
ถ้ามีปืนนะเขาจะแว่อยู่
ใช่ถ้ามีปืนอ่ะเรายิงมันได้อะ
มีเหรอ
ไม่มีไง
แต่แต่ไม่รู้เกมนี้จะมีป่ะ
มาดูหน้าตาเขาดิ
อืม
มันหน้าตาเขาจริงจังในการขับรถมาคุณรู้
อืม ใช่
ดูรถทำไมอยู่ดีรถก็ซิ่ง
เออ ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมี
เรารู้สึกว่าไอ้ เนี่ย
โอ้ย
มีจุดแปรปะ
อยากเจอร้านลุงแดนอ่ะ
โอ้ยรถรถรถ รถสายรถสายผมไม่ชอบรถเกมนี้มันมันสายไปสายมาแล้วกล้อง จะอ้วกก็ motion sickness
มันหมด
ว่า
รู้สึกว่าอันดับปีที่ง่ายขึ้นเลย
ใช่
ของของจริงง่ายขึ้นเลยอ่ะ
ดูไม่เป็นไรหรอกเออมันเป็นเนินเฉย
โดนแล้วรถระเบิดนี่มันจะฮามาก
อยู่ดีๆรถระเบิดไม่เอานะ
เลยก้อนหินนั้นเล็กจากอยาก
เอ้ย
ก็
จะ
เอ้ย
หินอะไร
แตะมัน
เกือบ ว่าอะไรอ่ะ
อืม
เนี่ย
หอคอย
หอคอยอ๋อนี่ไงหอคอยเนี่ย
ไป ดูก่อน ไม่ไม่มีอะไร
น่าไปเลย
และทีอย่างตายทุกครั้งอ่ะ
เขาจริงจังกับการขับรถอยู่
ใช่
น้ำตาเหลืองมาก
แล้วจ้องหน้ากันดิ
<laughs> ตาตาโคตรตลก เหมือนเหมือนเหมือน The Dong The Wrong Dice อ่ะ
โอ้เกมเกมนี้ซิงมากไม่ได้ซิงมากรถมันเลี้ยวไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เกือบ
เกมนี้ซิงมากรถมันเลี้ยวไม่ได้
โอ้โห
นิด นิด
โอ้โหหินคือผมกลัวมันเป็นตอนแบบช่วงเบต้ารถแยกส่วน
รถเบต้ารถการออปติมัสพราม
โอ้โห
อ๋ออ๋อ นโมยังไม่หายเหรอ
มันเป็นอีกแล้วไม่รู้เวลาจริงๆมันหายแล้วมันเป็นอีกแล้ว
ไข่ซ้อนไข่ ไฮโซไฮโซสปีดกำลังไล่ไล่อินโดนีเซียอยู่
คนดูด้วย
คนดู สี่แสนกว่าคนกับห้าแสน
โอ้โหเยอะจังอะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเจ็ดแสนคนไปเป็นไปได้ไง
ชิป
โอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บด้วย อุ้ยอุ้ย มันเจ็บ มันเจ็บ
ชนแบบบุ๊เหรอ
ฮะ อะไรเอาเครื่องยนต์เดี๋ยว เครื่องยนต์ดับ เออ
เพื่อนดับ
เออ ฮะ
โอเค
โอเคอยู่ครบสมประกอบ
โอ้
อย่าบอกนะว่า
ฮัลโหล
โอ้ยังเหลืออยู่
อู้อีแต่สีนี้ไปไกลว่ะ
เออ
สีนี้ไปได้ไกลอยู่นะ
ไม่ไกล
หรือว่าเรา
ไปได้ไกล
มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ไป
มันอาจจะสมจริงแบบนี้คือชนแล้วรถเครื่องมันจะดับอ่ะ
เออ
จริงเหรอ
เออวะ
เออเออว่ะ
ชนแล้วเครื่องดับ
<laughs> อุ้ยหายใจหายเลย
จะทำมาสมจริงทำไมวะ
ก็สมจริงเกิน
เฮ้ย เราเราไปไกลหรือไปไกลวะหรือเวหรือสถานที่มันอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า
เออ
รู้สึกว่าสถานที่มันอยู่ใกล้ๆกันเฉยๆนะ
ใช่
<coughs> เมื่อกี้ก็ชนอะไรก็ไม่รู้
ชนแบบบลูทูธเขาเห็น
เออ
บลูทูธ
ชนแบบบลูทูธ
ของอยู่โคตรไกลชนอยู่เลย ไม่ไม่น่าแวะ
ที่ไหนน่าแวะไม่น่าแวะเหมือนกัน ที่ไหนน่า
ที่นั่นต้องเป็นที่ที่ไม่มีซอมบี้ ถึงจะน่าแวะ
โอ้โหโอ้โหแหลกอุ้ย
โอ้โหเต็ม
อืม เราไปไอ้ตรงที่เดิมดีกว่าที่มันปิดประตูได้อะ เราไปโกดังดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช่
โกดังปลอดปลอดภัย
โกดัง เลย เราปิดเขาปิดประตูอันหน้า
โคตรเจ็บอ่ะเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้ใครจะเดินเข้ามาเลยเขากลัวว่าซอมบี้จะเข้ามาเขาปิดประตูเอาชีวิตตัวเองเลย
โอ้ โอ้โอ้โห
เราโคตรสายอ่ะสายอะแบบ
ก็จะอ้วกเล่นนานๆไม่ได้เลยในเกมนี้
ก็ต้องมองหน้าจอโทรศัพท์มาก่อน
ใช่คือเกมนี้แบบมุมมองโคตรน่าอ้วกเลย
จะมืดแล้ว
มืดแล้วนี่ มืดแล้ว มืดแล้ว มันจะมืดแบบมืด เกมนั้นหรือเปล่า ไม่มีพวกพายุ ว่า คนนี้ <laughs> ว่าเรารอดไปแล้วกัน เอ๊ะมืดแล้ว
ว้าว
โอ้ โหอย่างน้อยก็ไม่ได้มืดเข้าเกมจริงอ่ะ ก็ยังพอดูออกนะท่านผู้ชม โอ๊ยโอ๊ย
What the hell
อ๋อถ้าเกิดว่ามีเนินอย่างนี้นะครับเร็วไม่ได้
แป๊บเดี๋ยวลง แต่ แต่ ถ้ารถเราจะหลุดแล้วช่างมันเราจะได้รู้ไงว่ามันผ่าน
สุดยอดเลย แล้วมันเจ็บด้วยอ่ะ
สุดยอด
โคตรเบื่อจริงเลย <laughs> ยังดีอะรถรถรถไม่เป็นแบบรถตุ๊กตุ๊กที่ไอชนปิดชนแพงวัดอ่ะ
ไปลุย
Oh shit. Oh shit. Wait. Wait, hold on. Stop, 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 stop. Oh shit. Ah.
นี่เราไม่เจอเลยนะเราจะหิวตายแล้วนะโมเราต้องแวะแล้วแหละ ไม่เลย
ใช่
ใช่
เราต้องแวะแล้วแหละ เราจะหิวตายแล้วนะ
เราต้องเราต้องแวะแล้ว
แต่ว่าเราเรายังครึ่งหลอดอยู่ยังได้อยู่ เราหาที่แวะทวาร
ใช่
เดี๋ยวเสียวเกมนี้แบบมันหิวมันหิวปุ๊บแล้วตายอ่ะ
แปลกๆแล้ว
จักรยานสีเขียวตามเรา
เอ่อ
<laughs> ฮะ
เอ่อ
อะไรน้ำมันหมดเหรอ
บาเดบาบันโน
อย่าบอกนะ
จะอีวะ
อย่าบอกนะ
น้ำมันหมด
สตาร์ทไม่ติดด้วย
สักหน่อยสักหน่อย